ภัทรสุดา นะครับสำเร็จการศึกษาฝ่าย ก็ขอให้ตระหนักถึงคุณงามความดีนี้ไว้ แล้วก็
ที่คอยสนับสนุน คอยให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน
ภัทรสุดาครับ หลังจากจบการศึกษาไปแล้ว ภัทรสุดาได้นำวิชาความรู้ไปใช้เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะก็หนูจบด้านภาษาใช่ไหมคะถึงงานที่หนูได้จะไม่ได้ตรงสายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นงานเกี่ยวกับด้านบริการแต่ว่างานด้านบริการนะคะก็จะมีลูกค้าชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการอยู่ดีเพราะว่าเมืองอยุธยาของเราอะค่ะเป็นเมืองอุตสาหกรรมค่ะมีชาวต่างชาติอะค่ะเข้ามาอ่าทำงานเข้ามาเหมือนกับว่าเป็นหัวหน้างานใช่ไหมคะมาเข้ามาดูแลงานในอุตสาหกรรมของอยุธยาของเราอะค่ะก็จะมีเข้ามาอ่าทำรายการ payment top up หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะเราก็ต้องได้สื่อสารภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเวลา ใช่ค่ะทำให้หนูอะค่ะอ่าได้นำสิ่งที่ได้อ่าเรียนรู้มาค่ะจากคณะอะค่ะนำไปใช้ในการทำงานด้วยค่ะ
วันนี้มารับรางวัลที่คณบดีได้เป็นตัวแทนมอบ รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลที่อันทรงเกียรติมากๆสำหรับตัวหนูเองค่ะแล้วก็ภูมิใจมากๆเป็นรางวัลที่นับได้ว่าน้อยคนที่จะได้เข้ามาถึงจุดนี้และหนูก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่ง มันอ่า จะบอกว่า เป็นที่หนึ่งก็ได้ค่ะสำหรับตัวหนูเองเป็นรางวัลที่ภูมิใจที่สุดค่ะ
ในโอกาสต่อๆไปต้องมีรุ่นน้องที่จะดำเนินตามรอยของแมมมี่นะครับ เรียกชื่อเล่นเนาะ
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆเกี่ยวกับรางวัลนี้ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ถ้าอ่าน้องๆนะคะที่จะ อ่ามีความสนใจที่จะส่งตัวเองเข้าไป อ่ารับรางวัลพระราชทานแบบนี้นะคะอันดับแรกเลยค่ะคือตั้งใจเรียน เพราะว่าผลการเรียนนะคะจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้คณะกรรมการมองเราและสองค่ะกิจกรรมห้ามทิ้งเลยนะคะเพราะว่ากิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะทำให้เราเป็นงานแล้วก็ทำให้เรามีความอดทนมากยิ่งขึ้นค่ะนอกจากการที่เราจะเรียนหนังสือแล้วทำกิจกรรมร่วมกันแล้วมันทำให้ภาพรวมของเราอะค่ะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไม่ว่าเราจะทำงานด้านไหนอะค่ะมันก็จะออกมาดี สามค่ะความประพฤติ น้องๆจะต้องมีความประพฤติที่ดีค่ะอยู่ในกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะความประพฤติอะค่ะมันจะทำให้เราอะค่ะ เหมือนกับว่ามองเห็นตัวตนที่เป็นตัวของเราเอง แล้วก็อยู่ในกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยเด่นชัดยิ่งขึ้นค่ะ
ในท้ายที่สุดนี้ครับในฐานะที่มอมแมมเนี่ยเป็นบัณฑิตด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลเนี่ยนะครับ แล้วอยากให้ฝากถึงรุ่นน้องครับหรือว่านักศึกษาสาขาอื่นๆหรือคณะอื่นๆเนี่ยที่กำลังประสบพบเจอกับปัญหาภาษาอังกฤษนะครับ จะมีวิธีการบอกเขายังไงครับว่าไม่อยากให้เขาทิ้งภาษาอังกฤษเลยหรือว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญมากๆครับ
ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะ ต้องได้ใช้อยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะทำงานด้านไหนนะคะ เพราะว่าเมืองเราอะค่ะ เปิดกว้าง ชาวต่างชาตินะคะเข้ามาทำธุรกิจ เข้ามาค้าขายหรือทำงานด้านต่างๆ ก็คือมีชาวต่างชาติเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น หรือว่าอินเดีย หลักๆก็คือจะเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าน้องๆจะทำงานด้านไหนอะค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะสำคัญมากๆ อย่าทิ้งนะคะ อย่างน้อยๆอะค่ะ ฝึกคำศัพท์อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้ค่ะ มันจะได้ใช้แน่นอนค่ะ ถึงเราจะพูดไม่ได้เป็นประโยคนะคะ แต่ว่า คำศัพท์ที่เรา ฝึกท่องหรือว่าฝึกใช้อยู่เป็นประจำอะค่ะ มันจะได้ใช้พูดคุยกับเขาสื่อสารกับเขาได้ ถึงอาจจะ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่มันจะทำให้เราอะค่ะ สื่อสารกับเขารู้เรื่อง แล้วเขาอะค่ะ ไม่ได้มองว่าเราด้อยนะคะ เขาจะมองว่าเราอะค่ะ มีพื้นฐาน แล้วก็เขาก็จะชอบในสิ่งที่เราได้พูดออกไปเพราะมันเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ต้อง perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ทำให้เรามีเพื่อนเพิ่มขึ้น หรือว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ English is important. You cannot live without it.